คือน้องลิลน้องลิลลี่เนี่ยเคยดูรายการของพี่หนุ่ม
เออ
รายการโหนกระแส แล้วเรารู้สึกว่าเป็นแบบว่าสไตล์เดียวกับเรา
ฮะ เออ
เราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเขาบอกเขาอยากเป็นดารา
เออ
เราไปรู้จากรายการพี่หนุ่มว่าเขาอยากเป็นดาราเออพอดีเราก็จะทำหนังเรื่องโคกะโหลกเราก็โทรหา
ฮะ เออ
<laughs> พี่หนุ่ม <laughs> นอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วยังเป็นโมเดลลิ่งอะพี่หนุ่มพชร์ไม่กล้าพี่หนุ่มอะโทรไปเกริ่นให้พชร์ก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพชร์โทรไปคุยเอง
เออ
พี่หนุ่มก็เกริ่นกันเสร็จว่าเกริ่นเรียบร้อยแล้วโทรไปได้ก็โทรไปบอกน้องน้องก็ดีใจน้องก็บอกว่าอู้ไม่คิดเลยว่าพี่พชร์จะมาเอาหนูไปเล่นถ้าน้องเล่นดีเดี๋ยวเล่นหอแต๋วแตกด้วยนะ
ฮะ อ๋อเหรอ
เพราะสไตล์นี้มันต้องไปอยู่ที่หอแต๋วแตกตอนนั้นหอแต๋วแตกแหกกระสืออะ
น้อง เออ
แล้วจะเปลี่ยนเป็นหอแต๋วแตกแหกเจ้าหนี้
อ๋อ
เฮ้ยแหกอะไรนะแหกลูกหนี้
เออ
เพราะก็ได้จากพี่หนุ่มมาหลายคนเลยนะที่เป็น
เออ
อย่างอีพวกกระเทยอย่างพวกกระเทยซอยสิบเอ็ดน่ะ
ใช่ไหมแล้วมาจากพี่หนุ่มหมดเลย
มาจากพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเป็นโมเดลลิ่ง
คือทุกวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยเป็นโมเดลลิ่ง
พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคน
เป็นเอเจนซี่ให้เรา
ติดต่อให้หมดเลยทุกคนค่าตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแม้ขนาดกันจอมพลังอ่ะ
เออ อ่า
มาเล่นหนังให้เรายังผ่านพี่หนุ่มเลย <laughs> ขนาด ค่าตัวนี้พี่หนุ่มยังเป็นเรียกแบบบอกให้คุณกรรชัยบอกแต่ว่าไอ้บอกให้คุณกันจอมพลังว่าเรียกเท่าไหร่เลยนะ
เขาเรียกว่าตอนนี้ฉายาพุ่งกับไวกว่าแสงไม่มีใครต้านคุณพชร์อานนท์ได้เลย
ก็คือจริงๆตอนแรกจะไปเอ่อแสดงหนังเรื่อง The Flash แล้วแต่ไม่ทันเขาได้นักแสดงไปแล้ว
เออ เออ
ก็เลยก็เลยก็เลยยังทำหนังไทยอยู่
เออก็เลยเป็นอันนี้เลย
ใช่
น้องลิลลี่อย่างนี้คือมันถูกจริตอะไรพี่พชร์คะถึงอยากจะเอาน้องมาเล่น
คือน้องลิลน้องลิลลี่เนี่ยเคยดูรายการของพี่หนุ่ม
เออ
รายการโหนกระแสแล้วเรารู้สึกว่าคำพูดคำจาเขาอะมันมันมันคือคือสร้างสรรค์แบบไม่สร้างสรรค์แล้วก็คือ
ฮะ จริงใจ
เออเป็นแบบว่าสไตล์เดียวกับเรา
เออ
เราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเขาบอกเขาอยากเป็นดารา
เออ
เราไปรู้จากรายการพี่หนุ่มว่าเขาอยากเป็นดาราเออพอดีเราก็จะทำหนังเรื่องโคกะโหลก
ฮะ เออ
ซึ่งซึ่งที่พี่ป๋องพี่หนุ่มนิกกี้เล่นอะไรกันเนี้ย
อ๋อ
แล้วพอดีเราเห็นในเรื่องมันจะต้องมี สาวชาวบ้านเป็นผู้หญิงในหมู่บ้านคนหนึ่งที่แบบว่า
ฮะ
toxic ไปทั่วเมานู่นเมานี่เมานี่เมานั่นเออเราก็ก็เลยสนใจแต่เราก็เอ๊ะพี่หนุ่มเขาเป็น
เออ แจ๊ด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 อืม อืม
เจ้าของอะเป็นเป็นเป็นคนโมเดลลิ่งเราก็โทรหา
เออ เออ
<laughs> พี่หนุ่ม นอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วยังเป็นโมเดลลิ่งอะพี่หนุ่มครับอยากเออพี่หนุ่มพชร์ขอขอเบอร์น้องน้องเหงียนในเซน้องลิลลี่เหงียนในเซอยากเอามาเล่นโคกะโหลก
<laughs> เออ เออ เออ
พี่หนุ่มก็บอกแป๊บเดี๋ยวหาให้แล้วพี่หนุ่มก็ส่งเบอร์มาแล้วบอกขออนุญาตพี่หนุ่มโทรไปคุยกับน้องเออขออนุญาตพี่หนุ่มโทรขอให้พชร์โทรไปคุยนะ
เออ
แล้วบอกเอางี้ดีกว่าพี่หนุ่มพชร์ไม่กล้าพี่หนุ่มอ่ะโทรไปเกริ่นให้พชร์ก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพชร์โทรไปคุยเอง
เออ
แล้วก็พี่หนุ่มก็โทรไปเกริ่นเพราะพี่หนุ่มเขาออกรายการโหนกระแสไง
เออ
พี่หนุ่มก็เกริ่นกันเสร็จว่าเกริ่นเรียบร้อยแล้วโทรไปได้ก็โทรไปบอกน้องน้องก็ดีใจน้องก็บอกว่าอู้ไม่คิดเลยว่าพี่พชร์จะมาเอาหนูไปเล่นเพราะตอนนี้เขาก็มีหนังหนังที่เขาถ่ายยังไม่เสร็จ
ฮะ เออ เออ
หนังที่แบบชื่อเรื่องอะไรก็ไม่รู้นางเขาพูดเราก็บอกนะของพี่ไม่เป็นไรของพี่เอาคิวสิงหาสิงหากันยาเพราะหนังเข้าห้าธันวาไง
อ๋อ เออ อ๋อ เออ
เราก็เลย แล้วก็ได้คิวพี่ป๋องได้คิวนิกกี้เราก็เลยสนก็บอกพี่หนุ่มว่าขอพี่หนุ่มก็ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
เออ
เพราะก็ได้จากพี่หนุ่มมาหลายคนเลยนะที่เป็น
เออ
อย่างอีพวกกระเทยอย่างพวกกระเทยซอยสิบเอ็ดน่ะ
ใช่ไหมแล้วมาจากพี่หนุ่มหมดเลย
มาจากพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเป็นโมเดลลิ่ง
คือทุกวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยเป็นโมเดลลิ่ง
<laughs> พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคน
เป็นเอเจนซี่ให้เรา
ติดต่อให้หมดเลยทุกคนค่าตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแม้ขนาดกันจอมพลังอ่ะ
เออ อ่า
มาเล่นหนังให้เรายังผ่านพี่หนุ่มเลย
คือทุกวันนี้พี่พชร์นี่หานักแสดงนี่คือดูแค่โหนกระแสเลย
ดูโหนกระแสแล้วก็ติดต่อคุณกรรชัย
เออ
คุณกรรชัยครับเออขอกันโหนกระแสหน่อยสิ
เออ
คุณกรรชัยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อให้แล้วก็ ขนาด ค่าตัวนี้พี่หนุ่มยังเป็นเรียกแบบบอกให้คุณกรรชัยบอกเดี๋ยวว่าไอ้บอกให้คุณกันจอมพลังว่าเรียกเท่าไหร่เลยนะ
อ๋อเป็นคนจัดแจงให้หมดเลย
อืม ใช่เป็นแต่เขาตอนแรกคุณกันจอมพลังบอกเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่พี่พชร์
เออ
แต่พอสักพักหนึ่งมาถึงก็รู้สึกว่าเขาไปคุยกับพี่หนุ่มแหละ
เออ
ก็เรียกราคาราคานี้แล้วก็เออสงสัยพี่หนุ่มแบบว่าพี่หนุ่มทำไมเรียกให้แพงจังเลย
ทำไมไม่กดราคาให้หน่อย
เราเราจะคิดว่าเราจะให้แค่นี้พี่หนุ่มเรียกแค่นี้อ่ะอ่ะก็ไม่เป็นไรอืม
เออ อ่าก็ให้อยู่แล้ว
ก็ให้อยู่แล้วแต่แบบแซวเล่นๆฮะ
เรามีเงินนะพี่พศเออเรามีเงิน
เรามีเงินใช่ไม่ใช่บริษัทเรามีเงินก็เป็นโมโนออริจินอลกับเอ
เออ อ๋อในทุน่ในทุนเรา
อ เอ็มสโต
อ่า
นะฮะเขาเข้าหุ้นกันเรื่องโคกะโหลกแล้วก็ไวเป้งสอง
เออแล้ว
จะมีหอแต๋วแตกด้วยถ้าน้องเล่นดีเดี๋ยวเล่นหอแต๋วแตกด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เพราะสไตล์นี้มันต้องไปอยู่ที่หอแต๋วแตก
เนาะแวบแวบแวบเนาะ
ใช่สไตล์แวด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 แล้วน้องแบบ เซ็กซี่นะ
เออ
แต่งตัวเซ็กซี่นิดนึง
เออ
แล้วก็พี่ว่าจะเปลี่ยนนะตอนนั้นหอแต๋วแตกแหกกระสืออะ
เออ
แล้วจะเปลี่ยนเป็นหอแต๋วแตกแหกเจ้าหนี้
อ๋อ
เฮ้ยแหกอะไรนะแหกลูกหนี้
เออ
เออ
นี่เปลี่ยนแล้วคือสามารถเปลี่ยนชื่อเรื่องเปลี่ยนชื่อบทได้หมด
เปลี่ยนชื่อเรื่องได้เลยถ้าเรื่องไหนมาก่อนกูเปลี่ยนเลย
เออแล้วก็เปลี่ยนประเด็นด้วยตอนนี้ไปเออไปหมดเลยเนาะ
ประเด็นด้วย ไม่เป็นกระสือแล้วเป็นเจ้าเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ไปทวงลูกหนี้เลย
เออแล้วตอนพี่พชร์โทรมาบอกน้องว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาหนูมาเป็นนักแสดงแล้วกันเห็นบอกมีความฝันอยากเป็นนักแสดงน้องเขากรี๊ดกรี๊ดดีใจไหม
น้องเขาก็ดีใจไม่คิดว่าพี่พชร์จะติดต่อมาพี่ก็ยังบอกน้องต้องไปขอบคุณพี่หนุ่มเพราะพี่หนุ่มติดต่อให้อีกทีนึง
เออ เออ แสดงว่าน้องเขาไปออกโหนกระแสนี่โดนโกงไปหกแสนนี่ก็คือคุ้มแล้วนะได้เป็นนักแสดงด้วยได้ มีชื่อเรื่อง
สงสารน้องเขาแต่น้องเขาเป็นคนแบบเหมือนพี่อะคือพี่ก็เคยโดนยืมโดนยืมเงินนี่แหละ
ชื่ออะไรอะคนยืมพี่พชร์
อย่าไปพูดเลยเออไม่ไม่ใช่ปอปลา
เออเออเออ
ไม่ใช่ปอปลามอม้า
เราก็เคยมีประสบการณ์มาก่อน
ไม่ใช่ปอปลามอม้า
เออ
ก็คือยืมไปแล้วแบบโอ้ยมารอถึงตีสี่ตีห้าเลยนะ
พี่จะเอาเงิน
จะเอาเงินอู้ดักเพราะเราออกเช้าไงแล้วก็ยามก็บอกมีคนมารออยู่หน้าบ้านก็จะมา
เออ อืม
มายืมเงินตอนยืมเนี่ยโอ้แทบกราบตีนอ่ะ
เออ ออนวอนสารพัดอืม
ใช่โอ้ยแทบกราบเท้าแล้วกัน
อืม
พอ ตาก็ให้ยืมไป
โดนไปเท่าไหร่ตอนนั้นพี่พชร์
ก็
กี่แสน
แสนหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ เราก็ทวงเราบอกไหนละเงินมันมันครบกำหนดแล้วสามสี่เดือนแล้วไม่เห็นเอามาให้เลย
เออ อืม
หนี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 หาไม่ตัวไม่เจอเลยเราก็ช่างมันเราก็คิดว่าเมื่อชาติก่อนเราเอาของเขามาชาตินี้เราก็เอาคืนเข้าไป
อ๋อ เออ สนิทไหม
มันก็สบายใจ
คนนี้สนิทไหมที่มายืมเราหรือว่าห่างๆอืม
ก็สนิทเซมไม่งั้นมันจะรู้จักบ้านเราได้ไงแต่ส่วนใหญ่เราได้เราประกาศตรงนี้เลยประกาศทางช่องเก้า
อืม
NineEntertain เลยว่า
เออ
ถ้าคิดจะคบกันห้ามยืมเงิน
ให้ขอ
ยืมกูก็ไม่ให้เพราะว่า กูขี้เกียจทวง
ขอได้ไหมถ้าสมมติมาขอเลยตรงๆอ่า
มาขอแล้วให้แต่ถ้ามายืมเนี่ยไม่ให้แต่ถ้าขอเยอะก็ไม่ให้นะ
เออ เออเออ
ขอพันสองพันอ่ะพอจะให้ได้แต่ถ้าขอไอ้นั่นเหมือนเหมือนเราเหมือนอะไรนั่นอีกเราเป็นคนใจดีไงแบบ
เออ เออ
ในเนี่ยเราก็ซื้อผ้าผ้าอะไรนะที่เขา
อนามัย
ไม่ใช่
อะไร
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สเออ
เขาก็ขอว่าลูกเขาอยากได้เราก็ซื้อไปให้ซื้อไปให้ซื้อไปให้วันหนึ่งเราไม่ซื้อ
อืม เออ
วันหนึ่งเราอุ้ยรู้สึกเยอะไปแล้ว
อืม
มาด่าเรา
เอา
อืมมาด่าเราว่าทำไมทำไมไม่รู้แพมเพิร์สหรือเอาไปแดกข้าวก็ไม่รู้งงเราก็เลยเข็ดเลยตอนนั้น
เออ เออ
แต่แต่แต่เมื่อก่อนนะทำให้เราเราเรา ใจร้ายมากขึ้นเมื่อก่อนเราจะใจดีไง
อ่า ใจดีไป
เราบริจาคหมดเลยนะไอ้พวกที่ขอขอแต่พอเรารู้ว่ามันไม่จริงมันไม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งเด็กที่มาเช็ดกระจกเราก็ไม่ให้
อืม เออ เออ
เพราะมันจะทำให้คนที่แบบ เคยตัว
อืมอืม
ไม่ทำมาหากินอย่างอื่นแล้วกระจกเราไม่ใช่เช็ดแล้วใส่นะเช็ดแล้วกระจกขุ่นต้องไปไปเสียเงินล้างแพงกว่าให้มันอีกเออ
เออ คุณ <laughs> ช่วยเขาแล้วมาจ่ายตังค์เพิ่มอีกเออ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือขอทานเนี่ยเมื่อก่อนให้อุ้ยให้หมด
อืม
เจอที่ไหนก็ให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้เลยเพราะเรารู้สึกว่าเราไปสร้างความเคยตัวให้กับ
เออ
คนขี้เกียจทำงาน
ว่าเขาหาเงินง่ายแหละ
แล้วก็บอกคนไทยเลยว่าใจดีอะใจดีได้แต่เราอย่าไปสร้างความเคยตัวให้กับ สงสารก็สงสารได้คนไทยเป็นขี้สงสารเนี่ยแต่ถ้าเราไปสนับสนุนให้ให้ให้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำงานเขาก็มานอนขอเงิน
เออ เออมันก็เกลื่อนไปหมดแล้วทีนี้
มันก็สกปรกบ้านสกปรกเมืองด้วยอืม
เออ แล้วคนที่ยืมเงินพี่พชร์นี่คือเป็นคนในวงการนะฮะ
คนในวงการไม่กล้ายืมหรอกเขารู้จักพี่เพราะปากพี่ยิ่งกว่าเหงียนนี่อืม
อ๋อ <laughs>
ถ้าพี่เป็นลูกหมีพี่ไม่ทวงอย่างนี้หรอกนะพี่จะพี่ก็รู้ว่ามันผิดกฎหมายแต่ลูกหมีคงไม่รู้แหละเพราะว่ามันมีกฎหมายที่คุ้มครองลูกหนี้อยู่ไง
เออ เออ
ห้ามประจานห้ามหมิ่นถ้าไปบอกอินี่โกงอย่างเงี้ยโดนเลยอินี่โกงอินี่ยืมเงินเราไปไม่ยอมใช้โดนเลย
เออ เออ เออ
คือวิธีการทวงเงินก็คือทำจดหมายไปก่อน
อ่า
กูก็งงนะทำจดหมายไปทำไม
เออ
ก็คนมันจะไม่ใช้เสร็จแล้วก็ ถ้าเขายังนิ่งอยู่ก็จ้างทนายความฟ้องแต่เราต้องออกค่าทนายความไปก่อน
อืม เออ ไอ้แล้ว
แล้วมันจะคุ้มไหมล่ะยืมไปแสนทนายความสองแสนอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ถ้าเราจะชนะคดีเดี๋ยว ไปเอาเงินกับอีคนที่
อืมอืม
ที่ที่ที่เราฟ้องอ่ะเขาต้องมาออกค่าทนายความให้เราด้วยแต่มันก็ช้าไงกฎหมายอะไรของมึง
อ่า เออ
ไม่เข้าใจคือ
เออ
เราก็จำเป็นใช้เงินเราถึงทวงถ้ามันไม่จำเป็นใช้เงินเราไม่ทวง
อืม อืมคือมันไม่เบี้ยวนะหนี้บ่อยๆเราก็ไม่ต้องมานั่งทวงอย่างนี้หรอกใช่ไหม
อืมจะ มันมัน ตามคือเป็นสัจธรรมอ่ะมันเป็นสัจธรรมยืมเงินเขาแล้วก็ต้องคืนหรือเปล่า
อืม เออ
ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาอย่างฉันเนี่ยไปทวงคืนเนี่ยฉันอายเลยนะ
เออ อืม
อายคืออายที่กูจะทวงเนี่ยแหละเพราะกูเหนื่อยแต่เวลาเวลามึงยืมมึงแบบอืมอันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครเลยนะปอปางองงูกอไก่อะไรไม่มีนะเออเราพูดตามตามสัจสัจธรรมคือเป็นเป็นมันเป็น
เออ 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 เออ
สัตว์มนุษย์อะ
อืม
เวลาเป็นหนี้เป็นสินใครเราก็ต้องใช้เพราะ
อืม
คนที่เขา ยืมไปอ่ะเขาก็อยากได้เงินคืน
เขาต้องใช้เงินนะทำงานหาเงินมาใช่ไหมพี่พชร์อืม
อืม ใช่ก็ถึงบอกพวกแม่ค้าไงว่าพี่อย่าไปอย่าไปกู้อย่าไปยืมเงินพวกหนี้นอกระบบนะ
อืม
แต่พี่พอพี่ไม่มีพี่ก็ไปยืมกันไงแต่พอดอก
เออ
เออดอกร้อยร้อยละแปดสิบร้อยละร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้เขาเพราะเราไปไปเข้าใจป่ะมันถึงมีการตีกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
เราก็แต่เขาก็ไม่มีเงินนะนะแต่ยืมแล้วก็ต้องใช้อ่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหนี้เองก็ต้องใจแข็งว่าเวลาใครมายืมเงินก็อย่าให้ยืมอะ
อืม บอกเลยว่าเก็บเงินไว้ในกระเป๋าตัวเองอย่าไปให้ใครยืมเงินเด็ดขาด
อืม อืม
อันนี้พชร์อานนท์เตือนถึงเราจะรวยยังไงถึงเราจะไม่ให้ยืม
อืม เออ
จบ
จะตัดเพื่อนตัดอะไรก็ช่างมัน
ช่าง มัน
อืม
ไว้
<laughs> ก็ช่างมัน
ก็ช่างมันเพราะว่าจริงๆมัน
เออ
เงินมันถ้าเราเราไม่ฟักออกจากกระเป๋าเราไม่มีใครเอามาเอาเงินเราได้หรอก
นี่ข้อคิดดี
เพราะฉะนั้น ไม่ให้ยืม
เออให้ขอซะ
ถ้าไม่อยากมีเรื่องแบบ ที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยไม่ให้ยืมต่อให้มันยกแม่น้ำทั้งสิบยกแม่น้ำทั้งห้าทั้งเก้าทั้งร้อยมาพูดก็ไม่ให้ยืม
อืม เออ
เลิกคบก็เลิกคบ
เนาะเงินอยู่เราดีกว่า
อืมเพราะเราไม่แคร์อยู่แล้วเลิกคบก็เลิกคบไปกูมีเงินกูรวยแต่มึงเอาเงินกูไปกูก็ต้องแคร์มึงเพราะกูต้องทำทวงหนี้เข้าใจไหม
เออ <laughs>
กูไม่ให้ยืมมึงจะจนก็เรื่องของมึงกูรวย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ